สามคู่รักดาราที่หย่ากันแล้วค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวลือกระแส Talk of the Town สนั่นบ้านเลยล่ะค่ะสำหรับข่าวลือที่เรียกได้ว่าหนาหูกันเลยทีเดียว พระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กับภรรยาอย่างติ๊กกนิษฐริน หรือว่าติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั่นเอง ได้หย่ากันแล้วล่ะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่จับตามองของใครหลายคน แต่ทั้งคู่ก็ยังใช้ชีวิตปกติ ทั้งยังพาลูกสาวอย่างน้องวิจิไปทำบุญวันเกิดอีกด้วย ครอบครัวก็ได้ออกมาไลฟ์สดด้วยการมีภาพลงอินสตาแกรมด้วยกันเหมือนเดิม แม้ว่าแฟนๆจะเข้าไปถามในไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องนี้กันมากมาย แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้ตอบคำถามแต่อย่างใดล่ะค่ะ ล่าสุดสาวติ๊กบิ๊กบราเธอร์ได้ออกมาเปิดเผยความจริง พร้อมเปิดใจถึงเรื่องนี้ โดยยอมรับว่าหย่ากันแล้วค่ะ และหย่ากันมานานแล้วด้วย เริ่มแรกที่แต่งงานกันกับหนุ่มศรราม ไม่เคยคิดจะอยากจดทะเบียนสมรสอยู่แล้ว แต่ใบหย่าถึงแม้ว่าเราจะหย่ากัน แต่เรายังรักกัน และยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิม ที่หย่ากันนั้นมันคือเหตุผลส่วนตัวค่ะ แต่ถ้าเราไม่รักกันจริงๆ เวลาตนเองมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาก็คงจะไม่อยู่ด้วยกันแล้ว คงจะแยกกันไป ไม่ใช่การสร้างภาพ แต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยมาสัมผัสกับชีวิตครอบครัวเรา แต่เราสัมผัสกันทุกวันไม่เคยปล่อยมือกัน สำหรับคู่ของติ๊กและหนุ่มจะอย่าเอาเคสแล้วจะกลับมาจรดปลายปากกาสมรสกันอีกครั้งไหม ก็คงต้องรอคำตอบในอนาคตล่ะค่ะ ย้อนมาดูพระเอกนางร้าย ซึ่งก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนๆของคู่เลิฟ ปอณัฐวุฒิสกิดใจและศรีภรรยาอย่างเอ๋พรทิพย์ตกอกตกใจกันหมดละค่ะ เพราะมีข่าวว่าหย่ากัน แต่สุดท้ายก็แค่เป็นการหย่าแก้เคล็ดเท่านั้น แต่หลังจากเป็นประเด็นร้อนๆที่หลายคนให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา ปอณัฐวุฒิก็เปิดใจพูดถึงเรื่องนี้ว่า คือเรื่องนี้เกิดประมาณเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเราก็ทำแบบเงียบๆ เพราะกลัวว่าจะเป็นข่าวเนี่ยแหละ เดี๋ยวมันจะเป็นอะไรเออกระเลิกครับ บอกตรงๆว่าตัวเองก็ช็อกเหมือนกันนะครับ พอทำเสร็จก็ไม่ได้อะไร จากนั้นก็ไปเที่ยวญี่ปุ่นกลับมา พอคุณเอไปออกรายการสมาคมเมียจ๋า คุณเอก็ไม่ได้คิดอะไร ก็พูดพูดไป หลังจากนั้นก็ไปพาดหัวข่าวเป็นข่าวคึกโครมเลย คือมันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่ง นั่นก็คือเดือนพฤศจิกายนครับ ต้องบอกว่าการใช้ชีวิตคู่แล้วเลี้ยงลูกอ่อน และก็พ่อแม่ทำงานไปด้วยมันยากเหมือนกันนะ ประกอบกับว่าเราไม่มีพี่เลี้ยงไง เราก็เลยอยู่กันแบบมีการทะเลาะกันบ้าง ทะเลาะกันตลอด หลังๆทะเลาะกันบ่อย แต่ไม่ใช่เรื่องที่ทะเลาะถึงขั้นเลิก หรือหย่ากันนะ มันเป็นเรื่องหยุมหยิมมาก แต่มันบ่อยจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไม แล้ววันนั้นเราก็ไปวัดท่าไม้ไปหาหลวงพี่อุเทน เพราะว่าเรานั้นเป็นลูกศิษย์ก็เลยถามว่าหลวงพี่เจ้ายังไงดีครับ หลวงพี่ก็เลยแนะนำบอกว่าก็ลองไปหย่าแก้เคล็ดดู หลังจากนั้นหนึ่งเดือนประมาณเดือนธันวาคมก็ให้แต่งครับ ก็ช็อกก็กราบขอบพระคุณหลวงพี่ แต่ก็บอกว่าเราต้องถามผู้ใหญ่ก่อน ที่บ้านก็ไม่มีปัญหาอะไร ถ้าถือเป็นการแก้เคล็ดผมว่ามันคือกุศโลบายส่วนหนึ่งเลยนะ คือทำให้เห็นเลยว่าณวันที่เราเซ็นหย่าเนี่ยมันน้ำตาตกในเลย มันอึ้งกันไปหมดเหมือนกันครับ เอก็เงียบ เราก็เงียบ ลูกก็ยังอยู่ในรถ ทุกคนรู้สึกแย่ว่าเฮ้ย มันมาถึงขนาดนี้เลยเหรอ แต่จริงๆแล้วเรารู้ว่าเป้าหมายเราจะเซ็นกันต่อ แต่ตอนหย่ามันก็สะเทือนใจ สำหรับคู่ของป๋อและเอปัจจุบันกลับมาจดทะเบียนรอบสองกันเรียบร้อยแล้วค่ะ และปิดกันที่คู่สุดท้ายหลังจากมีข่าวการหย่าร้างของนักแสดงหนุ่มอย่างเอพศินกับภรรยาสาวแตงกวาที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบสอง ปี จนคนก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ เพราะครอบครัวนี้เขาดูน่ารักมากๆ อีกทั้งน้องเลโก้ลูกชายก็กำลังอยู่ในวัยน่ารักเลยทีเดียว โดยเอพศินได้เปิดใจถึงเรื่องนี้ว่ามันเป็นเรื่องของสายยานครับ เรากำลังจะสร้างบุญใหญ่ก็ทำแก้เคล็ดด้วย แล้วเหมือนมันจะมีวิบากกรรมอะไรสักอย่างที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันไม่ได้ มันอธิบายยากครับ สายยานอันนี้ก็เลยถ้าร้อนนักก็ไปแก้เคล็ดกันเลยดีกว่า ตอนนี้ก็หายแล้วครับ เรายังอยู่ด้วยกัน ยังดูแลกันอยู่ มีความสุขมากขึ้นครับ ผมว่าอย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าคนนับถือพญานาค จะมีวิบากกรรมในเรื่องความรัก ก่อนที่มันจะเกิดขึ้น วิบากผมก็ไปแก้เคล็ดกันก่อนเลย คือตอนนี้เป็นจดทะเบียนสมรสที่ยังไม่ได้แต่งงานนะครับ แต่คุยกับพ่อตาแล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะจดทะเบียนก็จะแต่งแบบเป็นเรื่องเป็นราว ตอนนี้หย่ากันแล้ว เดี๋ยวจดใหม่ครับ เพราะว่าฤกษ์ที่จดทะเบียนยังไม่ค่อยดี เราเอาเร็วไว้ก่อน ต้องหาฤกษ์ที่ดีที่สุด ซึ่งมันอยู่ปลายปีครับ เมื่อก่อนเราไม่เชื่อนะ แต่ตอนนี้เชื่อว่าเรื่องฤกษ์ยามมันเป็นเรื่องสำคัญมาก แม้แต่เบอร์โทรศัพท์ก็จะเปลี่ยน เพราะว่าตัวเลขนั้นมีผลต่อชีวิตเหมือนกันสำหรับคู่ของเอพศินและแตงกวาหลังจากที่จะหลดปลายปากกาหย่ากัน ก็ยังไม่มีวี่แววจะกลับมาจดทะเบียนสมรสใหม่ ยังคงสถานะความเป็นพ่อและเป็นแม่ที่ดีของลูกเท่านั้นล่ะค่ะ